สวัสดีครับ ผมเด็กชายอมรเทพบุญทองครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอนันต์จันทร์มนตรีครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายสิงห์ศักดิ์ครับ สวัสดีครับผมเด็กชายเชียร์นีครับ
ครับพวกเราทีมนปยพลังงานรักโลกครับ จากตัวแทนโรงเรียนบ้านหนองประโยชน์สปปฉะเชิงเทราเขต2ครับ ครับวันนี้พวกผมได้โจทย์มาว่าหากเกิดพายุไต้ฝุ่น เราจะมีกลไกช่วยคนและสิ่งของไม่ให้เกิดอันตรายและความเสียหายใดๆครับ ครับ พวกเราก็ได้คิดกลไกนี้ขึ้นมาครับ โดยจะมีลูกบอล2ลูกครับ วางอยู่ตรงนี้ เป็นตัวเริ่มกลไกเลยนะครับ ลูกบอลลูกที่1จะไหลมาโดยอาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกและแรงเสียดทาน พลังงานที่เกิดจะเกิดพลังงานกลและพลังงานศักย์ครับ เมื่อลูกบอลนี้ไหลมา จะไหลมาเข้ากรวยที่เรากำหนดนี้ไว้ครับ เมื่อลูกบอลไหลลงมาแล้ว จะเกิดการ สายก็จะเกิดการแตะกันทำให้เกิดเสียงและเกิดแสงไฟครับ เพื่อแจ้งเตือน ให้คนหนีได้ทันครับ ส่วนลูกที่2ก็จะไหลมาทางนี้ครับ ไหลมาชนกับขวดน้ำเพื่อให้ขวดน้ำดึงสวิตช์ที่เราอัดลมไว้ เพื่อให้ลมนั้นดันแรงน้ำให้เปลี่ยนเป็นพลังงานกล เพื่อให้มอเตอร์หมุน เมื่อมอเตอร์หมุนก็จะลากคนให้เอาไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยครับ แล้วเมื่อมอเตอร์ตัวนี้หมุน ก็จะดึงเชือกที่มัดกับกระดาษไว้ พอกระดาษนี้หลุดไป แผงโซลาร์เซลล์ก็จะได้รับแสงจากหลอดไฟ เมื่อแสงโซลาร์เซลล์ได้รับแสงจากหลอดไฟ ก็จะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง เพื่อจะทำให้มอเตอร์หมุน เมื่อมอเตอร์หมุน ก็จะดึงคนลงไปไว้ข้างล่าง ดึงวัตถุเพื่อลงไปไว้ข้างล่าง เพื่อวัตถุจะได้ปลอดภัยครับ และนี่คือที่โชว์ป้ายครับ เราจะทำที่ตีแผ่นโดมิโนไว้เพื่อให้ล้มเรียงๆกันมา แล้วมาชนกับขวดน้ำนี้ แล้วขวดน้ำนี้ก็จะล้มลง ดึงแผ่นป้ายนี้ลงมาครับ ครับจะทำการทดลองแล้วครับ ครับ นี่เราก็จะทำการเตรียมอุปกรณ์เพื่อทำการทดลองครับ ครับ เริ่มครับ ครับกลไกของเราก็มีแค่นี้กลไกของเราก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ